ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวการตรวจ ATK เพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง โดยใช้ชุดตรวจ ATK ยี่ห้อหนึ่ง โดยได้ทำการตรวจและรอผลขึ้นตามปกติ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดผู้ใช้ TikTok รายดังกล่าวถึงกับต้องงง เพราะชุดตรวจได้แสดงผลลัพธ์ถึง สี่ ขีด ซึ่งทำให้กลายเป็นกระแสให้ชาวเน็ตได้มีการถกเถียงกันมากมายในขณะนี้ โดยมีการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นอัลฟ่าเบต้าเดลต้าและโอมิครอนพร้อมกัน หรือสายพันธุ์ บี เอ สองจุดสอง หรือเปล่าครับ ไทยมีคนติดแล้ว สี่ ขีด อีกขีดเดียวได้ครึ่งโล